สูตรออกกำลังกายเหรออย่างเดียวเลยนะวินัยสูงมากๆถ้าเกิดคุณอยากทำให้มันสำเร็จอันดับแรกคือต้องรู้เป้าหมายของตัวเองก่อนส่วนใหญ่ 90% 80% เนี่ยคือต้องการลดน้ำหนักหลักๆมีอยู่3อย่าง1คืออาหาร2คือ weight 3คือ cardio 3อย่างเนี้ยหัวข้อหลักเลยในการที่จะทำให้น้ำหนักลงอาหารหมายความว่าคุณต้องกินดีมีคำถามบอกว่าเนี่ยผมไปวิ่งมาเนี่ยวิ่งเสร็จปุ๊บผมไปกินชาบูผมไปกินหมูกระทะน้ำหนักมันไม่ลงสักทีเพราะอะไรครับเสี่ยก็เพราะว่าคุณไปกินชาบูคุณไปกินหมูกระทะไอสิ่งที่คุณเคลียร์ออกไปจากร่างกายเมื่อตอน4โมงตอน6โมงคุณไปเพิ่มมันมาอีกแล้วอ่ะมันก็เลยทำให้น้ำหนักคุณไม่มีทางลงไงอันดับที่2คือ weight คุณต้องเพิ่มกล้ามเนื้อในร่างกายบางคนวิ่งอย่างเดียวไม่ weight เลยได้ไหมน้ำหนักลงไหมลงแต่ลงเสร็จปั๊บพุงคุณจะย้วยแบบเป็นนางยางหนังติ๊กเลยอ่ะมีหลายๆคนที่เป็นแบบนั้นแล้วสุดท้ายไปทำไงต้องไปผ่าตัดอันดับที่3การเดินขอให้ได้วันละ 19,000 ถ้าได้วันละ 19,000 ทุกวันนะถ้าน้ำหนักลงก็ทำแบบเดิมไปแต่ถ้าเกิดสมมติ 19,000 แล้วยังไม่ลงก็ค่อยๆขยับเป็น 11,000 เป็น 12,000 มันก็จะค่อยๆปรับตามเกณฑ์ไป
แล้วอาหารช่วยที่เสี่ยพก
คืออาหารอะที่เราต้องดูคืออะไร1 carb คือพวกคาร์โบไฮเดรตพวกจำนวนข้าวก็อย่าไปกินเยอะมากใช่ไหมกินข้าวน้อยหน่อยแต่กินต้องกินไหมต้องกินเพราะข้าวคือพลังงานอันดับที่2คือโปรตีนอันนี้สำคัญโปรตีนต้องกินให้ถึงอันดับที่3คือไขมันไขมันก็กินให้มันน้อยมีคนถามผมเยอะมากเลยว่าแม่งเอ้ยออกกำลังกายมาเป็นปีแล้วกูน้ำหนักกูไม่ลงสักทีเพราะอะไรวะเนี่ยเพราะคุณออกก็จริงแต่คุณกินเละเหมือนเดิมไงเอไปวิ่งตอนเย็นกินเบียร์ก็ไม่ได้ช่วยแล้วถ้ากับวันนั้นที่เอวิ่งกับฟรีแล้วทุกวันนี้เนี่ยผมกับพราวฟ้านี่ทะเลาะกันทุกวันนะเรื่องกินคือพราวฟ้าเนี่ยจะเป็นคนที่กูจะกินอะไรก็ได้แต่ที่กูอยากจะกินแต่ผมเนี่ยถ้าเกิดจริงจังคือจริงจังจริงๆจากตอนแรกพราวฟ้าขยันขยอพี่ออกกำลังกายสักทีสิพุงห้อยแล้วนะพี่ไม่ไหวแล้วนะตอนนี้พราวฟ้าต้องพูดกับผมว่าพี่ออกกำลังกายให้มันน้อยๆหน่อยเพราะออกจะไม่มีเวลาอยู่กับเมียสรุปสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการเดินการเล่นเวทการออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากเห็นลูกโตถ้าอยากเห็นลูกรับปริญญาถ้าอยากเห็นลูกแต่งงานถ้าอยากเห็นลูกมีหลานให้ถ้าคุณไม่ทำตัวเองวันนี้ไม่มีทางที่คุณจะได้เห็นปลายทางวันนั้นคุณไปก่อนอยู่แล้วผมไม่กินเหล้าเลยอย่างนี้ดีกว่านานมากแล้วไม่ได้กินเหล้าเลยเพราะถ้าเกิดมันอยู่ในระบบแป๊บกินปุ๊บก็เท่ากับสิ่งที่ทำมาแม่งคือพังหมดแล้วพูดแบบนี้คือเอ๊ปุ๊บแม่งก็สะเทือนใจ